สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สาม นะคะ พบกับคุณครูการในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูการจะพาเด็กๆไปทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งกันค่ะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ สิบห้า คะแนนนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะทำข้อสอบกันได้ เด็กๆต้องรู้จักกระดาษคำตอบกันก่อนค่ะ กระดาษคำตอบของคุณครู คุณครูจะเว้นช่องว่างเอาไว้ให้เติมชื่อ ชั้น เลขที่นะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด สิบห้า ข้อ ให้เด็กๆเลือกตอบ ทั้งหมด สี่ ตัวเลือก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปสอบกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียว เริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นลักษณะที่ไม่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ กอไก่ ความยาวของเส้นผม ขอไข่ สีผิว คอควาย ชั้นของหนังตา งองู สีผม คุณครูให้เวลาคิด สิบ วินาทีค่ะ ข้อที่สองค่ะ ธนโชติไปพบสัตว์ชนิดหนึ่ง เขาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า สัตว์ที่เขาไปพบมีลักษณะดังนี้ ลำตัวเป็นปล้อง กลมยาว มีสีน้ำตาลแดง มีจำนวนขามาก มีหนวดหนึ่งคู่ เมื่อถูกสัมผัสจะม้วนตัวขดเป็นวง เด็กๆคิดว่าสัตว์ที่ธนโชติไปพบคือตัวอะไรคะ กอไก่ ตะขาบ ขอไข่ กิ้งกือ คอควาย แมงป่อง งองู ไส้เดือนดิน ข้อสาม เด็กๆเห็นภาพเจ้าตัวอะไรที่ขนสีเหลืองๆนี้ไหมคะ จากภาพสัตว์ชนิดนี้เป็นลูกของสัตว์ชนิดใด ระหว่างข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดมีความสัมพันธ์กับไส้เดือนดินในลักษณะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ลองคิดว่าไส้เดือนดินอยู่ที่ไหนนะคะ กอไก่ พื้นดิน ขอไข่ รากต้นไม้ คอควาย หาดทราย งองู น้ำตก ข้อที่ห้า ในท้องถิ่นที่มีการทำเครื่องปั้นดินเผามาก แสดงว่ามีทรัพยากรธรรมชาติชนิดใดมาก กอไก่ ดินทราย ขอไข่ ดินเหนียว คอควาย ดินร่วน งองู ดินร่วนปนทราย ข้อหกค่ะ สิ่งของในข้อใดทำมาจากวัสดุทั้งสองชนิด กอไก่ถุงเท้า ขอไข่ขวดน้ำ คอควายกรรไกร งองูตะกร้า ข้อที่เจ็ด สิ่งแวดล้อมคืออะไร กอไก่ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ขอไข่ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา คอควาย สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา งองู สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ต่อไปนะคะ เป็นข้อที่แปดค่ะ ข้อแปด ข้อใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งมีชีวิต กอไก่ คน อากาศ ขอไข่ สัตว์ พืช คอควาย พืช น้ำ งองู ซากพืช ซากสัตว์ ข้อเก้า คนต้องการน้ำเพื่อประโยชน์ในข้อใดมากที่สุด กอไก่ ใช้อาบน้ำ ใช้ซักผ้า ใช้ล้างจานชาม ขอไข่ ใช้ในการดื่ม ใช้ในการประกอบอาหาร คอควาย ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมทางเรือ งองู ใช้ว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกาย ข้อสิบค่ะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกินอาหารของสัตว์เพื่อการดำรงชีวิต กอไก่ แมวกินปลา ขอไข่ ปลากินจระเข้ คอควาย จระเข้กินไก่ งองู ไก่กินหนอนและเมล็ดพืช ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ พืชชนิดใดอยู่ในน้ำ กอไก่ ผักตบชวา ขอไข่ ผักคะน้า คอควาย ผักบุ้ง งองู ผักกาดขาว ข้อสิบสอง บริเวณใดที่เหมาะแก่การสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมากที่สุด กอไก่ ในเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากมาย ขอไข่ ชานเมืองที่มีบ้านพักอาศัยอยู่พอสมควร คอควาย บริเวณที่ใกล้สถานที่ชุมชน ตลาด วัด และโรงพยาบาล งองู นอกเมืองใกล้โรงงานอุตสาหกรรม ข้อสิบสาม บริเวณใดที่มีสภาพแวดล้อมเป็นพิษมากที่สุด กอไก่ สี่แยกไฟแดง ขอไข่ โรงพยาบาล คอควาย ห้างสรรพสินค้า งองู สวนสาธารณะ ข้อที่สิบสี่ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำในลำคลองเน่าเสียมากที่สุดในปัจจุบันคือข้อใด กอไก่ ยาฆ่าแมลงจากการเกษตร ขอไข่ คราบน้ำมันจากเรือโดยสาร คอควาย การทิ้งขยะลงในแม่น้ำ งองู โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำ ข้อที่สิบห้าค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบห้าถามว่า ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ กอไก่ ฉีดพ่นยาปราบศัตรูพืชอย่างสม่ำเสมอ ขอไข่ รดน้ำใส่ปุ๋ยธรรมชาติเป็นระยะระยะ คอควาย ทิ้งซากพืชซากสัตว์ทับถมไว้บนดิน งองู ปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับพืชหลักที่ต้องการปลูก ข้อใดจะทำให้ดินเสื่อมคุณภาพคะ เด็กๆลองคิดหาคำตอบ ทำให้ถูกเกือบทุกข้อเลยนะคะ จะได้คะแนนเยอะๆ ถ้าทำเสร็จแล้ว ให้ถ่ายกระดาษคำตอบ ลงในกลุ่มไลน์ แล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ